สวัสดีครับพี่น้อง เอ่อวันนี้นะครับเย็นค่ำนี้เราก็มาอัปเดตอากาศกันอีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ ก็จากภาพที่ทุกท่านเห็นก็ด้วยกระแสลมเป็นภาพของพื้นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาล เราก็จะเห็นเย็นค่ำนี้ไปเขาก็ยกพัดยกเป็นรางเป็นร่องนะฮะพัดยกท็อปนั่นแหละครับปกคลุมพื้นที่บ้านของเราด้วยกำลังปานกลาง พี่น้องมองง่ายๆตามแนวลมก็คือตามลูกศรสีแดง โดยการเคลื่อนไหวของกระแสลมคู่ขนานในภาพถัดไปนี้ฮะ ก็เป็นลมระดับบนฮะในเย็นค่ำวันนี้ไปนะฮะ พัดด้วยกำลังอ่อนเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าไม่ค่อยจะเห็น เส้นแอนิเมชันลมสักเท่าไหร่ก็กำลังอ่อนโดยทั่วไปนะครับปกคลุมพื้นที่ประเทศไทย ซึ่งพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับวันนี้ยังคงมีคลื่นกระแสลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมอยู่ตรงปลายด้ามขวาน แนวของลมระดับบนก็ตามลูกศรสีเหลืองเลยครับพี่น้อง มองตามนั้น ในขณะที่เย็นค่ำดึกนี้ไปนะฮะกระแสลมระดับบนที่เคยนำพาอากาศ อากาศแห้งนะฮะอากาศแห้งจมลมเย็นนะฮะจากแปซิฟิกตอนเหนือเหวี่ยงเข้าพื้นที่บ้านเรานั้นก็ลดลงไปนะครับทั้งนี้ก็เนื่องมาจากพี่น้องมองขวามือสุดเห็นไหมครับ จะเห็นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตอนบนนะฮะที่มันเคยเกิดแอนตี้ไซโคลนนะฮะใต้ประเทศญี่ปุ่นมานะครับ วันนี้มีแต่ความชื้นนะครับความชื้นเยอะเพราะว่ามีการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นมา บริเวณนั้นนะฮะก็มีหย่อมเป็นสามลูกเลยมั้งครับน่าจะสามลูกประมาณนั้นครับ แต่ไม่ได้มาทางบ้านเราหรอกนะครับถ้าเกิดเป็นพายุก็นู่นก็เหวี่ยงขึ้นไปข้างบนนั่นแหละครับ ดังนั้นลักษณะเช่นนี้นะฮะ ด้วยความชื้นมากขึ้นนะฮะทั้ง แม้ลมจะอ่อนนะฮะทั้งจากคลื่นกระแสลม ฝ่ายตะวันออกข้างล่างภาคใต้แล้วก็ ลมหนาวลดลงไปนะฮะก็จะทำให้นะครับจากคาดการโมเดลปริมาณฝนตกสะสม เย็นค่ำนี้ไปจนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องถึงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่หกสิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือนะฮะภาคเหนือด้านตะวันตกฝนน่าจะลดลงหน่อยนะครับเย็นนี้เย็นค่ำวันนี้นะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับพี่น้องตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดลำพูนลำปาง เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะอีสานนะครับภาคอีสานของเราเย็นค่ำดึกนี้ก็จะมีฝนขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานนะ เพิ่มขึ้นกว่าเมื่อวานเช่นกันในค่ำวันนี้โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ตกได้บางแห่งก็บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬ สกลนครนครพนมอุดรธานีกาฬสินธุ์มุกดาหาร ชัยภูมิขอนแก่น พี่น้องดูโมเดลฮะสองจังหวัดนี้ชัยภูมิขอนแก่นเนี่ยหากเป็นไปตามโมเดลพื้น พื้นที่ฝนจะไม่ตกมากกว่าตกนะครับเพราะสองจังหวัดนี้ก็จะมีว้าวๆแหว่งๆมากกว่าจังหวัดอื่นครับเอาเดี๋ยวลองดูครับหน้างานพี่น้องสองจังหวัดชัยภูมิขอนแก่น และที่ตกได้ทั่วไปนะฮะได้อีกนะก็มีจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์ มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญแล้วก็ทางด้านมุมขวาสุดก็อุบลราชธานี โดยฝนจะดีเกินคาดเย็นนี้เย็นค่ำดึกวันนี้ก็น่าจะยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับพี่น้องภาคกลาง ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ สำหรับพี่น้องที่เบื่อฝนแล้วนะฮะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายเนี่ย ก็รออีกน่าจะวันสองวันนะฮะฝนน่าจะหายไปตอนนี้ก็เท่าที่ถ้าพี่น้องดูคลิปบ่อยๆหรือดูที่ผมอธิบายเรื่องลมบ่อยๆก็จะรู้ว่าเวลาลมบนมันอ่อนเนี่ย ลมบนมันอ่อนลงเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนระบบนะ น่าจะเกิดแอนตี้ไซโคลนทางฝั่งทางขวาทางอ่าวเบงกอลบ้างต่อไปนี้ฮะเดี๋ยวก็มาดูกัน สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่ฝนนั้นก็จะเริ่มตกไปแล้วนะครับในวันนี้สำหรับพื้นที่ภาคใต้ ตกไปแล้วบางแห่งหลายๆจังหวัดนะฮะตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายที่ผ่านมาในจังหวัดภาคใต้ตอนกลางลงไปจนถึงตอนล่าง ก็อย่างเช่นพื้นที่ของสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลานราธิวาสเนี่ยน่าจะตกไปแล้วเป็นบางส่วนก็อาจจะตกยาวอีกนะฮะ ยังคงเหลือจังหวัดที่ไม่ได้ตกก็คือน่าจะตกนะครับช่วงภาคใต้ตอนบนก็น่าจะมีฝนเพิ่มได้ในเย็นถึงค่ำถึงเช้าไปใน วันนี้นะครับก็ได้แก่พื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองนะครับ ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็เย็นนี้ก็จะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงพงสาลีบ่อแก้วหลวงน้ำทาไซยบุรีอุดมไซหลวงพระบางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันอัตตปือและจำปาสักสวัสดีครับ